สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนเรื่องระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรนะคะ โดยจะใช้โปรแกรม gsp และโปรแกรม maple ค่ะ เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะแนะนำระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรนะคะ มารู้จักกันเลยดีกว่าค่ะว่าสมการเชิงเส้นสองตัวแปรนั้นคืออะไร ให้ a b c d e และ f นะคะ เป็นจำนวนจริงที่ a b ไม่เป็นศูนย์พร้อมกัน และ c d ไม่เป็นศูนย์พร้อมกัน ระบบที่ประกอบด้วยสมการ ax บวก by เท่ากับ e cx บวก dy เท่ากับ f เรียกว่าระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปร ที่มี x และ y เป็นตัวแปร โดยที่ a และ c เป็นสัมประสิทธิ์ของ x b และ d เป็นสัมประสิทธิ์ของ y ระบบสมการนะคะจึงหมายถึงว่าจะต้องมีสมการอยู่สองสมการ เชิงเส้นบอกให้เราทราบว่าทุกตัวแปรในสมการจะมีดีกรีเท่ากับหนึ่งและสองตัวแปรนะคะจะบอกว่าทั้งสองสมการจะมีตัวแปรอยู่สองตัวแปรค่ะ โดยทางคณิตศาสตร์นะคะ เราจะใช้ตัวแปร x และตัวแปร y ค่ะ เรามาสังเกตนะคะว่าเราอยากทราบระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรเนี่ยจะต้องทำยังไง ตัวอย่างแรกนะคะ สี่ เอ็กซ์ บวก สาม วาย เท่ากับ สิบ สอง เอ็กซ์ ลบ y เท่ากับ ศูนย์ เป็นระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรค่ะ เพราะมีค่าสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปร x และตัวแปร y ตัวอย่างที่สองนะคะ x คูณกับ x บวก สาม เท่ากับ สี่ ห้า เอ็กซ์ ลบ y เท่ากับ สอง ไม่เป็นระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรนะคะ เพราะว่า x เนี่ยมันกระจายเข้าไปก็จะได้ว่า x กำลังสองบวก สาม เอ็กซ์ เท่ากับ สี่ ซึ่งระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปร จะต้องมีดีกรีเท่ากับ หนึ่ง เท่านั้นค่ะ ต่อไปตัวอย่างสุดท้ายนะคะ สี่ วาย ลบ แปด ห้า เอ็กซ์ ลบ หก วาย เท่ากับลบ เจ็ด เป็นระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรค่ะ เพราะสมการที่หนึ่งนะคะ มีค่า x เท่ากับ ศูนย์ ถ้าตัวแปรสองตัวแปรไม่เป็นศูนย์พร้อมกัน ก็เป็นระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรค่ะคำตอบของระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรนะคะ คือคู่อันดับ x y ที่สอดคล้องกับสมการทั้งสองของระบบสมการ หรือกล่าวได้ว่าเป็นคู่อันดับ x y ที่มีค่า x และค่า y ทำให้ได้สมการที่เป็นจริงทั้งสองสมการค่ะ การแก้ระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรนะคะ เพื่อความถูกต้องในการหาคำตอบของระบบสมการ โดยมีสมบัติการเท่ากัน เช่น สมบัติสมมาตร สมบัติการเท่ากัน สมบัติของการเท่ากันเกี่ยวกับการบวก สมบัติของการเท่ากันเกี่ยวกับการคูณ มาช่วยในการหาคำตอบของระบบสมการ ยกตัวอย่างนะคะ โดยใช้โปรแกรม gsp นะคะ โดยจะมี สาม รูปแบบนะคะ ก็คือ มีคำตอบหนึ่งคำตอบที่จุดตัดกราฟ ไม่มีคำตอบ แล้วก็มีคำตอบมากมาย ไม่จำกัดที่จุดทับกันของกราฟค่ะ เราไปดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าค่ะ และนี่นะคะก็คือโปรแกรม gsp นะคะที่เราจะหาระบบสมการของสองสมการนี้นะคะ เพื่อที่จะได้เป็นกราฟออกมานะคะ จากตัวอย่างนะคะกำหนดให้ x บวก สอง y เท่ากับ หนึ่ง และ x ลบ สอง y เท่ากับ ห้า เราทำสมการให้อยู่ในรูปของ x เท่ากับทั้งสองสมการนะคะ ก็จะได้ว่า x เท่ากับ หนึ่งลบ สอง y และ x เท่ากับ ห้า บวก สอง y นะคะ จากนั้นนะคะเราก็ไปกดคำว่ากราฟนะคะ เลือกเขียนกราฟของฟังก์ชันใหม่นะคะ จากนั้นนะคะเราก็เปลี่ยนสมการเนี่ยให้อยู่ในรูป x เท่ากับนะคะ แล้วก็แทนไปเลยค่ะว่า หนึ่งลบ สอง y จากนั้นเราก็กดตกลงนะคะ ก็จะได้เป็นกราฟของสมการแรกนะคะ ต่อไปสมการที่สองนะคะ กดคำว่ากราฟ เขียนกราฟของฟังก์ชันใหม่ เปลี่ยนสมการก่อนนะคะให้เป็น x เท่ากับนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ ห้า บวก สอง y ก็กดตกลงนะคะ ก็จะได้เป็นของกราฟสมการที่สองนะคะ เราได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ จากนั้นเราก็กดที่เส้นสองเส้นนะคะ เพื่อเราจะหาจุดตัดค่ะ จากนั้นเราก็ไปที่คำว่าสร้าง แล้วก็จุดตัด เราได้จุดตัดแล้วใช่ไหมคะ เราอยากรู้พิกัดแล้วก็ไปที่การวัด แล้วก็กดที่ว่าพิกัด จากนั้นเราก็จะได้ว่ากราฟสองสมการนี้นะคะ ก็คือ สาม และลบหนึ่งค่ะ เนื่องจากกราฟเส้นตรงทั้งสองนะคะ ตัดกันที่จุด สาม และลบหนึ่งเพียงจุดเดียว ดังนั้นระบบสมการจึงมีคำตอบเพียงคำตอบเดียวค่ะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะคะกำหนดให้ สอง x ลบ ห้า y เท่ากับลบ ยี่สิบสาม และ สี่ x บวก y เท่ากับ เก้า เราก็ต้องทำเหมือนเดิมนะคะ คือทำสมการให้อยู่ในรูปของ x เท่ากับทั้งสองสมการนะคะ ก็จะได้ว่า x เท่ากับลบ ยี่สิบสาม บวก ห้า y ทั้งหมดหาร สอง และ x เท่ากับ เก้า ลบ y ทั้งหมดหารด้วย สี่ ค่ะ เราไปทำกราฟกันดีกว่าค่ะ นำสมการแรกนะคะ ไปแทนในกราฟค่ะ โดยเขียนกราฟของฟังก์ชันใหม่นะคะ เปลี่ยนสมการนะคะ อย่าลืม x เท่ากับนะคะ ก็จะได้ว่าลบ ยี่สิบสาม บวก ห้า y แล้วก็ทั้งหมดนะคะ หารด้วย สอง ก็จะได้ว่าสมการก็จะได้กราฟเส้นนี้มานะคะ จากนั้นนะคะเราก็ไปหาสมการที่สองค่ะ โดยทำเหมือนเดิมค่ะ กดเขียนฟังก์ชันใหม่นะคะ ก็จะได้สมการ x เท่ากับ แล้วก็ใส่ไปเลยค่ะ เก้า ลบ y ทั้งหมดนะคะ หารด้วย สี่ กดตกลงค่ะ เราจะได้เป็นกราฟอันที่สองนะคะ ก็จะได้เป็นเส้นอันที่สอง จากนั้นนะคะเราก็กดที่เส้นตรงสองเส้นนะคะ แล้วก็กดคำว่าสร้างนะคะ แล้วก็ไปที่จุดตัดนะคะ จากนั้นเรากดคำว่ากราฟ กดคำว่าการวัดนะคะ แล้วก็กดคำว่าพิกัด ก็จะได้พิกัดของสมการสองสมการนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง และ ห้า ค่ะ แสดงว่านะคะสองสมการนี้นะคะ เกิดจุดตัดเพียงจุดเดียว และมีคำตอบเพียงคำตอบเดียวค่ะ เราไปดูตัวอย่างที่สามกันดีกว่าค่ะ ตัวอย่างที่สามนะคะกำหนดให้ x ลบ สอง y เท่ากับ หนึ่ง สอง x ลบ สี่ y เท่ากับ สอง เราจะทำให้สมการอยู่ในรูปของ x เท่ากับนะคะ ก็จะได้ว่า x เท่ากับ หนึ่ง บวก สอง y และ x เท่ากับสองบวก สี่ y ทั้งหมดหารด้วย สอง ค่ะทำเหมือนเดิมเลยนะคะ กราฟ แล้วก็เขียนกราฟของฟังก์ชันใหม่นะคะ เปลี่ยนสมการนะคะให้เป็น x เท่ากับ แล้วเราใส่ไปเลยค่ะหนึ่งบวก สอง y กดเท่ากับตกลง แล้วก็จะได้เป็นกราฟของสมการแรกนะคะ ต่อไปสมการที่ สอง ก็เหมือนเดิมค่ะ กราฟเขียนกราฟฟังก์ชันใหม่ อย่าลืมนะคะ เปลี่ยนสมการทุกครั้งให้เป็น x เท่ากับทุกครั้งนะคะ ก็จะได้ว่า สอง บวก สี่ y ทั้งหมดหารด้วย สอง กดตกลงนะคะ ก็จะได้ว่าสมการทั้ง สอง สมการนะคะ หรือว่ากราฟทั้ง สอง กราฟเนี่ยทับกันนะคะ จึงได้ว่ากราฟทับกันเนี่ยคำตอบจึงมีมากกว่า หนึ่งคำตอบนะคะ ตัวอย่างที่ สี่ นะคะ สาม x ลบ สอง y เท่ากับลบหก สาม x ลบ สอง y เท่ากับ สามทำให้อยู่ในรูปของสมการ x เท่ากับนะคะ ก็จะได้ว่า x เท่ากับลบหกบวก สอง y ทั้งหมดหารด้วย สาม และ x เท่ากับสามบวก สอง y ทั้งหมดหารด้วย สาม มาทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือกดคำว่ากราฟ แล้วก็เขียนกราฟด้วยฟังก์ชันใหม่ เปลี่ยนสมการเหมือนเดิม จากนั้นก็ใส่ไปเลยค่ะลบหกบวก สอง y ทั้งหมดนะคะ หารด้วย สาม ก็จะได้ว่ากราฟเส้นตรงเส้นนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะก็ทำเหมือนเดิมกราฟ แล้วก็เขียนกราฟของฟังก์ชันใหม่นะคะ เปลี่ยนสมการให้เป็น x เท่ากับ ก็จะได้ว่าทั้งหมดนะคะก็คือ สาม บวก สอง y ทั้งหมดนะคะ หารด้วย สาม กดตกลงนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะกราฟเส้นตรงทั้งสองเนี่ยขนานกัน จึงไม่มีจุดตัดหรือไม่มีคำตอบนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าง่ายมากในการใช้โปรแกรม gsp นะคะ แต่ถ้าเราอยากหาคำตอบแบบอยากได้แค่คำตอบไม่อยากได้กราฟเนี่ยไปดูโปรแกรมถัดไปกันดีกว่าค่ะ ต่อไปนะคะเป็นโปรแกรม Maple นะคะที่สามารถหาคำตอบได้ทันทีค่ะ โดยการหาผลเฉลยของระบบสมการนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะคือ การหาผลเฉลยของระบบสมการ สาม x ลบ สี่ y เท่ากับ ศูนย์ และ สาม x บวก สี่ y เท่ากับลบ ยี่สิบสี่ ค่ะ เรามาดูเลยนะคะ อย่างแรกนะคะ เราต้องเขียนว่า solve ค่ะ s อย่าลืมนะคะ s o l v e นะคะ อย่าลืมนะคะ วงเล็บแล้วก็ปีกกาใหญ่นะคะ เพราะว่ามี สอง สมการค่ะ สาม x ลบ สี่ y นะคะ เท่ากับ ศูนย์คอมมา สาม x บวก สี่ y เท่ากับลบ ยี่สิบสี่ นะคะ แล้วก็ปีกกา แล้วก็วงเล็บปิดค่ะ จากนั้นนะคะ เรากดคำว่า enter นะคะ ก็จะได้ว่า x เท่ากับลบสี่และ y เท่ากับลบสามแสดงว่าสมการ สอง สมการนะคะ มีจุดตัดเพียงจุดเดียวค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ การหาผลเฉลยของระบบสมการ ห้า x ลบ สี่ y เท่ากับ หนึ่ง และ x ลบ y เท่ากับลบเจ็ดค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ต้องเขียนคำว่า solve s o l v e วงเล็บปีกกาใหญ่นะคะ แล้วก็เขียนสมการก็คือ ห้า x ลบ สี่ y เท่ากับหนึ่งคอมมานะคะ อย่าลืม x ลบ y เท่ากับลบเจ็ดจากนั้นก็เป็นปีกกาใหญ่แล้วก็คอมมานะคะ กด enter เลยค่ะ ก็จะได้ว่า x เท่ากับ ยี่สิบเก้า นะคะ และ y เท่ากับ สามสิบหก ค่ะ แสดงว่าสมการทั้งสองนี้นะคะ ก็จะเป็นสมการที่มีจุดตัดเพียงจุดเดียวค่ะต่อไปนะคะ การหาผลเฉลยของระบบสมการ สี่ x ลบ สาม y เท่ากับ สิบสอง และ หนึ่งส่วน สาม x ลบ หนึ่งส่วน สี่ y เท่ากับ หนึ่ง ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกก็เขียนเหมือนเดิมเลยนะคะ S O L V E อย่าลืมวงเล็บนะคะ แล้วก็ปีกกาปีกกาใหญ่นะคะ สี่ x ลบ สี่ x ลบ สาม y เท่ากับ สิบสอง คอมมา หนึ่งส่วน สาม หนึ่งส่วน สาม คูณกับวะคูณกับ x นะคะ แล้วก็ ลบ หนึ่งส่วน สี่ คูณกับ y นะคะ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่ง แล้วก็อย่าลืมใส่ปีกกาใหญ่แล้วก็ปิดท้ายด้วยวงเล็บนะคะ ก็จะได้คำตอบว่า x เท่ากับ x และ y นะคะ เท่ากับ สี่ส่วน สาม x ลบ สี่ ค่ะ ซึ่งระบบสมการนี้นะคะ มีคำตอบมากมายไม่จำกัดอยู่ในรูป x นะคะ และ สี่ส่วน สาม x ลบ สี่ นะคะ เมื่อ x แทนจำนวนจริงใดๆค่ะ ตัวอย่างต่อไปเลยนะคะ สมการนี้นะคะ ก็คือการหาผลเฉลยของระบบสมการ x บวก สอง y ลบ หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์ และ สอง x บวก สี่ y ลบ ห้า เท่ากับ ศูนย์ ค่ะ S O L V E วงเล็บนะคะปีกกาใหญ่ แล้วก็ใส่ไปเลยนะคะ สมการแรกก็คือ x บวก สอง y ลบ หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์ และอีกสมการหนึ่งนะคะ ก็คือ สอง x บวก สี่ y ลบ ห้า เท่ากับ ศูนย์ เหมือนกันค่ะ อย่าลืมปีกกานะคะ แล้วก็วงเล็บปิดนะคะ จากนั้นกด enter เลยค่ะ จะเห็นได้ว่าสมการนี้นะคะ ไม่มีการระบุจุดหรือว่าไม่มีการบอกค่านะคะ แสดงว่าระบบสมการนี้ไม่มีคำตอบนะคะ ลองมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ คือการหาผลเฉลี่ยของระบบสมการ สาม x บวก สาม เท่ากับ ยี่สิบสาม ลบ สี่ y และ x ส่วน สี่ บวก y ส่วน สาม เท่ากับ สี่ เขียนเลยค่ะ S O L V E วงเล็บ ระบบสมการนี้นะคะ สมการแรกก็คือ สาม x บวก สาม เท่ากับ ยี่สิบสาม ลบ สี่ y นะคะ ก็คอมมา x ส่วน สี่ บวกนะคะ บวก y ส่วน สาม นะคะ เท่ากับ สี่ อย่าลืมวงเล็บนะคะ จากนั้นเราก็กด enter ค่ะอ่าถ้าเป็นแบบนี้นะคะ แสดงว่าเราเนี่ยทำผิดจุดไหนจุดหนึ่งนะคะ ลองไปสังเกตดูนะคะ ว่าเราเขียนจุดไหนที่ผิดไปค่ะ เราลืมใส่วงเล็บปีกกาใหญ่ข้างหน้านี้ใช่ไหมคะ ถ้าเราลืมตัวไหนตัวหนึ่งเนี่ย มันก็จะไม่มีคำตอบนะคะ เราก็มาไม่เหมือนเดิมค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็กด enter เพื่อจะไม่ให้มัน error ค่ะ จากสมการทั้งสองสมการนี้นะคะ ไม่มีคำตอบเหมือนสมการข้อเมื่อกี้เลยค่ะ แสดงว่าระบบสมการนี้นะคะ ไม่มีคำตอบค่ะ เห็นไหมคะว่าโปรแกรม Maple เนี่ยก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดค่ะ แค่เรารู้วิธีการเขียนแล้วก็เขียนตามที่เขาบอกนะคะ ก็จะได้คำตอบออกมาทันทีค่ะ โดยไม่ต้องให้คิดให้ยุ่งยากค่ะ